รี่นะคะ ขอบคุณคุณนุกธนดลมากเลยนะคะที่
เดี๋ยว อันนี้ทำอะไรอะฮะ
อันนี้อันนี้คือ เป็นการเป็นการบริหารลิ้นฮะชอบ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 ทำแบบนี้
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอดูอีกทีได้ไหมเอ่ย
<laughs> ขอดูลิ้นเหรอคะ
ไม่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 อยากให้ดูแต่ว่าอยากให้อยาก
ได้
อยากอยากให้ลงมือทำกันได้ไหม
ฮะ
เอานี่ครับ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 มีมีมีอีกหนึ่งแบรนด์ครับเป็นหนึ่งสินค้าครับ
อะไรยังอีกเนาะ
มันมีมีมีแบรนด์เยอะมากมีอีกหนึ่งสินค้าครับ
อันนี้เสื้อ ซี เอ็น พี ครับ
อ่าของเรามีอะไรบ้างครับสินค้าตอนนี้
ซี เอ็น พี เสื้อ ซี เอ็น พี นะครับถ้าเราถ้าใครใครที่กดสั่งซื้อครีมเรานะฮะเสื้อ ซี เอ็น พี ทางไปไปเรื่อยเขาจะแถมทันทีเลยนะฮะแถมเสื้อให้ทันทีเลยนะครับ
เราต้องการ power bank แล้ว
ได้ ไม่ เอาเอา
มานะครับผมใครสนใจนะครับผมน้ำพริกแซ่บนัวครัวมงคลนะครับผมตอนนี้ขวดละหกสิบเก้าบาทค่าส่งห้าสิบบาททุกประเภทนะครับตอนนี้ใครสนใจนะครับฝากได้เลยนะครับผมแซ่บนัวครัวมงคลนะครับผมเป็นของกินก็ถูกปากเป็นของฝากก็ถูกใจครับอร่อยคู่ครัวอร่อยคู่คุณแซ่บนัวครัวมงคลครับขอบคุณครับ
แซมนัวครัวมงคลในที่ ครีมริสนะครับครีมริสเซรั่มริสนี่ดีจริงๆนะครับใครที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับต้องใช้เลยนะครับต้องสั่งรอสั่งเลยนะครับไม่แพงครับช่วงนี้นะครับมีจัดโปรโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมต้องรอซื้อต้องรอจัดนะครับขายครีมขายครีมขายครีม
ไป บอกขาย
นี่นะครับ ครีมริสนะครับเซรั่มริสต้องควรใช้นะครับ
ไม่ขายครับผมไม่ขาย
อย่าง คุณไปไปนะครับทำงานทำงานแล้วไม่ค่อยได้นอนนะครับน้ำไม่ค่อยได้กินนะครับผม
พวกผมกำลังจะเข้านอนกันแล้วครับ
ต้องรอซื้อรอซื้อเลยนะครับคุณไปไปครับ
พวกผมกำลังจะเข้านอนกันแล้ว
นี่ครับ คนไม่ได้นอนคุณไปไปต้องต้องกิน
มาครับผมแซ่บนัวครบคุณไปไปครับต้องซื้อให้ลูกน้องกินนะครับผมแซ่บนัวครัวมงคลครับอร่อยก็ถูกปากครับผมเป็นของฝากก็ถูกใจนะครับฝากได้เลยครับฝากได้เลยนะฮะน้องไปไปครับผมฝากให้ทีมงานออเดอร์รัสกินด้วยนะฮะ
แยบงัวอะไรเนี่ย แยบงัวนัววงคนเหรอ งัวนัววง ก็สำหรับใครที่มาโฆษณาที่ในไลฟ์นี้นะครับผมจะเก็บเงินค่าลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลยครับเพราะว่ามันไม่อยู่ในที่ไลฟ์สด
นี่นะครับผมครีมนะครับย้ำนะครับฝากกดไปเลยครับฝากกดเข้าจอเข้าใจด้วยกันแล้วกันนะครับฝาก เอฟ หนึ่ง มานะครับอยากได้เซรั่ม เอฟ สอง อยากได้ครีม เอฟ สาม นะครับน้ำพริก
ไม่เอา
มงคล
ไม่เอาคีไม่เอาอะไรทั้งนั้นครับ ผมจะต้องเอา
ส่งไป
เอา
เจอ มันต้องเจอมันมาปวดหนูเหรอลูกเออ
ใช่ใช่ค่ะ
เออไม่ไหวเลย
โทรมา